สวัสดีครับ สวัสดี PFC ทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ มาคนเดียวนะพี่ๆผมเนี่ยก็จะพาพี่เนี่ยขึ้นมาหา หญิงลับแลนะครับผม นะ ก็ผมเนี่ยดูจากคลิปพี่ชัยมานะครับผมเจนชัยนะ ก็ เหมือน เขาเนี่ยจะเจอกับ หญิงลับแลนะพี่ๆนะเหมือนจะ เป็นหญิงลับแลนะก็คือแบบว่าผมเนี่ยยาวสวยมากเลยนะครับผม แนวนี้เลยผมเนี่ยอยากจะลองมาดูนะครับผมว่า ผมเนี่ยจะเจออย่างที่พี่วิชัยเนี่ยเจอหรือเปล่านะครับผม นะตอนนี้เนี่ยผมก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะพี่ วิชัยเจอเนี่ยก็คือแบบว่า พี่เนี่ยกำลังอาบน้ำเล่นน้ำอยู่เลยนะแล้วก็แบบว่า มีหญิงเนี่ย เดินเข้ามาขอ เล่นน้ำด้วยนะครับผม นะก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจออย่างที่พี่วิชัยเจอหรือเปล่านะ นี่เลยผมอยากจะลองมา ดูนะครับผมนะ ก็ที่พี่ชัยเจอเนี่ยก็คือ อยู่ใกล้ๆต้นทรายด้วยนะพี่ๆนะต้นทราย2ต้นนะครับผมแต่ไม่ค่อยใหญ่นะพี่ๆ โอเคนะพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางเข้าไปกันเลยครับผม ไปครับผม ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ก็พี่ชายเนี่ยได้บอก เส้นทางผมมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ ผมเนี่ยจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะ เดิน ตามน้ำนะครับผมแต่ว่าผมเดินมา ทางข้างบนนะ ทางป่า ผมเนี่ยอยากจะมาดูหน้าว่า จะเจอเหมือนอย่างที่พี่ วิชัยเนี่ยเจอหรือเปล่านะ ผมเลย ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะ เดินลงไปข้างล่างนะ นี่นะถึง ห้วยแล้วนะพี่ๆ ผมคาดว่าน่าจะอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะครับผม นะผมก็ดู คลิปพี่ชายมานะผมก็ได้ ถามเส้นทางแล้วนะครับ พี่ เหมือนผมเนี่ยจะเจอแล้วนะครับผม นะ นี่เลยนะครับ ก็ ผมคาดว่าน่าจะตรงนี้แหละนะครับผมนะ พี่ชายบอกว่ามีต้นไทรสองต้นนะ นี่นะ ต้นนี้กับต้นนี้นะครับผม นะผมคาดว่าน่าจะต้นนี้แหละนะครับแล้วก็เหมือนจะมี ศาลด้วยนะพี่ๆนะไม่รู้ว่าเป็นศาลอะไรนะครับผม นี่เลยนะครับ โอ้เดินมาก็ค่อนข้างที่จะไกล พอสมควรเลยนะพี่ๆ นะ ก็ผมเนี่ยรู้สึกเหนื่อยมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะไปเนี่ยเจอหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งพักก่อนนะ ถ้าผมไม่ไหวจริงๆหรือว่าร้อนมากเนี่ยผมเนี่ย จะอาบน้ำนะพี่ๆแต่ว่าเรามาถึงปุ๊บเนี่ย เราจะอาบน้ำไม่ได้นะครับผมนะ เพราะว่า มันทำให้เรา แบบไม่สบายเอานะครับผมนะ เราต้องพักสัก5 นาทีก่อนนะ หรือ10 นาทีก็ได้นะพี่ๆให้ตัวเนี่ย ดี ขึ้นนะให้เย็นขึ้นนะ โอเคนะพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ย จะ นั่งรอก่อนนะครับผม นะดูนะต้นไทรเนี่ย ว่ารากเนี่ยติด หินเลยนะครับผม นะเกาะกับหินเลยนะ เต็มเลยนะพี่ๆโอ้ ต้นนี้ก็ใหญ่พอสมควรเลยนะ ต้นเนี่ยไม่ค่อยใหญ่นะแต่ว่ารากเนี่ยเยอะนะครับผม ก็มีพวกเถาวัลย์ด้วยนะ เถาวัลย์พันรอบๆเลยนะ เนี่ย โอ้บรรยากาศนี้ต้องบอกเลยนะครับผมว่าดีมากเลยนะแล้วก็น้ำเนี่ยไม่ค่อยขุ่นสักเท่าไหร่นะเพราะว่า มันก็ยัง มองเห็นข้างในอยู่นะครับผม ก็เมื่อวานเนี่ยฝนก็ตกเลยนะก็จะขุ่น นิดหน่อยนะครับผม นะแต่ยังดีที่ไม่ขุ่น มากนะครับผม นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะ นั่งรอท่านตรงนี้เลยนะพี่ นะไม่รู้ว่าผมจะเจออย่างที่พี่วิชัยเจอหรือเปล่านะครับผม ถ้าเจอนี่ก็ดีนะถือว่าเป็นบุญของผมอย่างหนึ่งเลยนะพี่ๆนะ โอเคครับผมเดี๋ยว ผมคาดว่าผมเนี่ยจะ นั่งรอสักพักใหญ่ๆนะ บรรยากาศนี่ดีมากเลยนะครับผม ก็ แดดนี่ร้อนมากเลยนะครับ โอเคนะพี่เดี๋ยวผมจะขอตัว นั่งรอก่อนนะครับผม แล้วเหมือนผมเนี่ยจะเจอ แล้วนะพี่ นี่นะ โอ้ แต่ว่าไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกับ ที่พี่วิชัยเนี่ยเจอหรือเปล่านะพี่ โอ้โห คือสวยมากนะ แล้วผมท่านเนี่ยไม่ค่อยยาวนะครับผม นะ แต่ว่าผมดูคลิปจาก พี่วิชัยแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะยาวแล้วก็ตรงกว่านี้นะพี่ๆแต่ว่าอันนี้เนี่ย ไม่ค่อยตรงนะครับผม นะนี่ โอ้ เป็นครั้งแรกนะที่ผมเนี่ยมาเจอนะครับ แล้วดูเขาเนี่ยดูเนื้อตัวสะอาดนะครับผม นะเนื้อตัวเนี่ยดูสะอาดสะอ้านนะพี่ๆแต่ว่า ผมเนี่ย คาดว่าน่าจะไม่ใช่ คนเดียวกับที่พี่วิชัยเจอนะพี่ๆไม่รู้ว่าอันนี้เป็นน้องสาวหรือว่า พี่เขากันแน่นะครับผมนะแต่ผมคาดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะ น้องนะครับผมนะ น่าจะ น้องกับคนที่พี่วิชัยเจอนะพี่ๆนะโหเป็น ครั้งแรกเลยนะที่ผมเนี่ย เจอนะพี่ๆ โห ตื่นเต้นมากนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะ เข้าไปคุยกับท่านนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนนะครับผม ถ้ากล้องสั่นเนี่ยต้องขออภัยนะ โอเคนะพี่ ผมจะไปพูดคุยกับท่านเลยนะครับ โอเคนะพี่ตอนนี้นะผมก็ได้ ตั้งกล้องแล้วนะครับผม แล้วก็ผมจะ เข้าไปพูดคุยกับท่านนะครับผม นะไม่รู้ว่าท่านเนี่ยพูดภาษากะเหรี่ยงหรือว่าภาษาไทยนะครับ นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินเข้าไปเลยนะพี่ ไป เห็นไหมพี่ๆก็ ท่านบอกว่าท่านเนี่ยต้องรีบกลับ เข้าไปในเมืองนะพี่ๆนะ นี่เลยนะครับผม เฮ้ย พี่ ท่านหายตัวเข้าไปได้ เฮ้ย เมื่อกี้เนี่ยท่านหายตัวเข้าไปได้นะพี่ๆ เฮ้ยหรือว่า หินก้อนนี้เนี่ยจะเป็นหน้าถ้ำอ่ะพี่ เฮ้ย โอ้ ก็ผมเนี่ย มาเจอเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ แล้วก็ผมคาดว่าน่าจะไม่ใช่ คนเดียวกับที่พี่วิชัยเจอนะพี่ๆนะ ก็ผมมา โอ้โห ผมตื่นเต้นมากเลยนะ ก็ ผมเนี่ยไม่ยาวเหมือนกับที่คนที่พี่วิชัยเจอนะครับผม นะคนนี้เนี่ยผมสั้นกว่าที่พี่วิชัยเจอนะแล้วก็ไม่ขาวนะครับ นะพี่วิชัยเจอเนี่ย ขาวแล้วก็ผมยาวแบบยาวเหยียดเลยนะตรงด้วยนะพี่ๆนะอันนี้เนี่ยผมไม่ยาวนะ ไม่ยาวแล้วก็ไม่ค่อยขาวสักเท่าไหร่นะพี่ๆนะแต่ว่าที่พี่วิชัยเจอเนี่ยขาวนะครับผมขาวผมยาวนะ โอ้หรือว่านี่จะเป็นน้องท่านนะ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องที่ท่านคุยกับผมเมื่อกี้นะพี่ๆ ก็ท่านบอกว่า ท่านเนี่ยผมถามว่าท่านเนี่ย ใช่คนเดียวที่เจอกับพี่วิชัยไหมท่านก็บอกว่า ไม่ใช่นะพี่ๆ นะคนนั้นน่ะเป็นพี่ของท่านนะ โอ้ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะ ก็ท่านบอกว่าเป็นพี่ของท่าน ท่านเนี่ยเป็น คนเล็กสุดนะพี่ๆ นะท่านมีพี่น้องแค่2 คนเองนะพี่ๆนะท่านบอกผมมาเมื่อกี้นะ ก็เสียงน้ำไหลดังมากเลยนะพี่ๆผมก็ต้อง ขออภัยนะครับผม นะ ก็ไม่รู้ว่าที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยท่านพี่ๆเนี่ยได้ยินกันหรือเปล่านะเพราะว่าน้ำเสียงดังมากเลยนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม นะตอนนี้เนี่ยเหมือน ผมเนี่ยก็พูดคุยเรื่อยเปื่อยกับท่านนะก็ผมก็ถามการเป็นอยู่ของท่านนะ ท่านก็บอกว่า อยู่ดีนะสบายดีนะครับผม ผมก็ถามว่าสบายดีไหม ท่านก็บอกสบายดีนะก็ผมเจอเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ โอ้ สวยมากเลยนะพี่ๆนะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมคาดว่าผมเนี่ยจะ นำ พวกขนมมาด้วยนะพี่ๆนะไม่งั้นนะผมจะนำผลไม้มาฝากด้วยนะครับผม นะไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะผลไม้นะแต่ว่าผมเนี่ยจะนำขนมเนี่ยมาฝาก ด้วยนะ เดี๋ยวผมเนี่ย คาดว่าจะต้อง เดินทางกลับกันแล้วนะพี่ๆเพราะว่า ท่านเนี่ยก็ได้เข้าไปในเมืองแล้วนะครับผม นะตอนนี้เนี่ยเย็นแล้วนะเหมือนฝนเนี่ยจะ ตกด้วยนะพี่ๆนั่นเลยนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยว ผมคาดว่าผมเนี่ยจะขอ เดินทางกลับแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะปิดคลิป ไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับผม ใครที่เข้ามารับชมคลิปผมเนี่ยผมต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์ 1ติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านใดที่รับชมคลิปนี้จนจบคลิปเนี่ย ผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะ โอเคนะพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอ เดินทางกลับเลยนะครับผมนะต้องเดินทางกลับไปอีกไกลนะเดี๋ยวไว้ รับ ไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้เนี่ยถ้าฝนไม่ตกเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะ นำขนมมาฝากท่านด้วยนะพี่ๆ นะ ถ้าเจอพี่ของท่านก็ดีเลยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวลากลับบ้านแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ